มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏอยู่ในขุททกนิกาย สุตโสมชาดกว่า รถเหล่าใดที่มีอยู่ในแผ่นดิน ความสัตย์ ดีกว่ารถเหล่านั้น เพราะสมณพราหมณ์ ที่ตั้งอยู่ในความสัตย์ ย่อมข้ามฝั่งแห่งชาติและมรณะเสียได้ เมื่อสรรพสัตว์ สามารถข้ามฝั่งแห่งการเกิด และการตายได้แล้ว ย่อมไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานอันเป็นอมตะ พระนิพพานเป็นธรรมธาตุ ที่มีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆผู้ที่หวังมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสาร จะต้องมีความสัตย์จริงเหนือสิ่งอื่นใด ผู้ยึดเอาความจริงเป็นหลักในการดำเนินชีวิต จะพบแต่ความสำเร็จ เป็นที่เชื่อถือคนที่ได้พบเห็น ผังของความเป็นคนจริง ก็จะติดตัวเราไปตลอดทุกภพทุกชาติ เมื่อรับคำว่าจะทำอะไรก็ไม่เคยให้ คนอื่นผิดหวัง ไม่โกหกหลอกลวง พลังแห่งความสัตย์นี้ จะทำให้เป็นบุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์ คือเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ มีอานุภาพ พูดจาอะไรก็จะเป็นไปตามนั้น เปล่งวาจาอะไรก็จะสำเร็จหมด ถึงคราวจะแนะนำสั่งสอน ให้คนอื่นทำความดี ก็มีวาจาเป็นสุภาษิต พูดโน้มน้าวให้คนอื่นอยากปฏิบัติตาม เหมือนดังเรื่องของพระเจ้าสุตโสม บรมโพธิสัตว์ ผู้รักษาความสัตย์ยิ่งชีวิต ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังต่อจากเมื่อวานนี้นะจ๊ะ เมื่อวานนี้ หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่โจรโปริสาท ขอฟังสตารหาคาถา แต่กลับถูกพระเจ้าสุตโสม กล่าวหาว่า เป็นผู้ไม่ประพฤติธรรม จึงไม่สมควรฟังธรรม โจรโปริสาท แม้รู้ว่าตน ได้บริโภคเนื้อต้องห้าม แต่ก็ไม่ยอมรับผิด กลับโต้แย้งว่า พระองค์พ้นจากเงื้อมือข้าพเจ้าแล้วไปถึงพระราชมณเฑียร ทรงอภิรมย์ด้วยกามคุณแล้ว ยังกลับมาหาความตายอีก พระองค์เป็นผู้ไม่ฉลาดในขัตติยธรรมเสียเลย คำพูดนี้หมายความว่า พระเจ้าสุตโสมนั้น มีชื่อเสียงเลื่องลือระเบือไปในโลกว่าเป็นบัณฑิต ฉลาดทั้งความเสื่อมและความเจริญ ส่วนโจรโปริสาท กลับมองเห็นว่า พระองค์ไม่เป็นบัณฑิต เป็นคนโง่มากที่สุด ไปสมกับที่ชาวเมืองเขายกย่องเชิดชูกัน เพราะไม่รู้จักรักษาชีวิต อันมีค่านี้เอาไว้ ดังที่คนทั่วไปกล่าวว่า รักษาตัวรอดเป็นยอดดี แต่พระโพธิสัตว์ทรงเห็นว่าการเอาตัวรอดอย่างนั้น ไม่ใช่ทางรอดที่ถูกต้องสมบูรณ์ ควรจะรอดจากอบายภูมิหรือภพสามต่างหาก เพราะความตายนั้นไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่ชีวิตหลังความตายของคนที่ไม่มีสัจจะ ไม่ประพฤติกุศลกรรมบท ให้บริบูรณ์ต่างหาก เป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า จึงตรัสแย้งว่า ดูก่อนสหาย คนที่ฉลาดในขัตติยธรรม ควรเป็นเช่นตัวเรานี่แหละ เพราะเรารู้จักขัตติยธรรม จึงไร้ขัตติยมานะ ชนเหล่าใดไม่ฉลาดในขัตติยธรรม ชนเหล่านั้นจึงต้องตกนรกกันมากมาย เพราะฉะนั้น เราจึงเป็นผู้รักษาความสัตย์ ได้กลับมาหาท่านอีก เรายอมตายดีกว่าที่จะเสียความสัตย์ จอมบริษัทสงสัยว่า ความสัตย์นั้นดีกว่าความตายได้อย่างไร จึงถามว่า ปราสาทราชมณเฑียร แผ่นดิน โคและม้า สตรีที่น่าอภิรมย์ ทั้งผ้าจากแคว้นกาสีและแก่นจันทร์ พระองค์ล้วนได้ในพระนครทุกอย่าง แล้วอะไรทำให้พระองค์ ทรงเห็นความสัตย์ดีกว่าความตายเล่า พระโพธิสัตว์ตรัสบอกว่า รถเหล่าใดบรรดาที่มีอยู่ในแผ่นดิน ความสัตย์ย่อมดีกว่ารถเหล่านั้น เพราะสมณพราหมณ์ที่ตั้งอยู่ในความสัตย์ ย่อมข้ามฝั่งแห่งชาติและมรณะเสียได้ จอมบริษัท ฟังถ้อยคำที่มีความหมายลึกซึ้งนั้นแล้ว รู้สึกซาบซึ้งใจ แต่จะมองพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์ ซึ่งคล้ายกับดอกบัวที่แย้มบาน ครุ่นคิดว่า ท่านสุตโสมนี้ ไม่มีอาการหวาดกลัวต่อมรณภัย แม้เห็นเรากำลังถากหลาวอยู่ ข้างกองถ่านเพลิงที่กำลังลุกโชน ก็ยังเฉยๆที่เป็นเช่นนี้คงเป็นเพราะ อานุภาพของสัตตารหากถา หรือจะเป็นอานุภาพของความสัตย์ หรือจะเป็นอานุภาพของอะไรกันหนอ ยิ่งคิดก็ยิ่งปรารถนา อยากจะฟังสัตตารหากถา จึงถามว่า เมื่อพระองค์พ้นจากเงื้อมือของข้าพเจ้า ได้เสด็จกลับไปถึงพระราชมณเฑียรของพระองค์ ทรงเสวยเบญจากามคุณแล้ว ทำไมถึงกลับมาสู่เงื้อมหัตถาของพญามัจจุราช อย่างข้าพเจ้าอีก พระองค์ไม่กลัวตายจริงหรือ พระองค์ผู้ยึดมั่นในความสัตย์ ไม่มีพระทัยท้อแท้ หรือหวาดหวั่นต่อปรโลกบ้างเลยหรือ พระบริษัทตรัสอธิบายให้โจรบริษัท เข้าใจเพิ่มเติมว่า กิจการงานต่างๆที่ควรทำ เราได้ทำเสร็จหมดแล้ว จึงไม่ได้กลัวตาย คนที่กลัวตายคนที่ไม่ได้ทำความดีอะไรเอาไว้เลย กัลยาณธรรมทั้งหลายเราได้ทำแล้ว ยันที่ไพบูลย์ ซึ่งบัณฑิตสรรเสริญ เราก็ได้บูชาแล้ว ดูก่อนโปริสาท พระชนกชนนี เราก็ได้บำรุงแล้ว ความเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เราก็ปกครองแล้วโดยธรรม ท่านโพธิสัตว์ อุปการะคุณในหมู่ญาติและมิตร เราได้กระทำแล้ว พระราชกรณียกิจอันสมควร เราได้กระทำแล้ว ทางแห่งสุคติโลกสวรรค์ เราได้ชำระให้บริสุทธิ์แล้ว คนที่ตั้งอยู่ในธรรม ใครเล่าจะกลัวต่อความตาย มหาทาน เราก็ได้ให้แล้วแก่คนจำนวนมาก แม้แต่สมณพราหมณ์ เราก็ได้อุปถัมภ์ให้อิ่มหนำแล้ว เพราะฉะนั้น ด้วยการกระทำเหล่านี้ เราจึงไม่เดือดร้อนที่จะไปสู่ปรโลก ดูก่อนท่านบริษัท ท่านจงบูชายันกินเราเสียเถิด โจรบริษัทได้ฟังดังนั้น ก็รุ่มร้อนหวั่นไหว มองย้อนกลับมาดูตัวเอง ที่ยังไม่ได้ทำสิ่งดีๆอะไรเอาไว้เลย ถ้าหากตายไปตอนนี้คงต้องไปสู่มหานรกแน่นอน จึงกลัวตายขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ คิดว่า พระเจ้าสุตโสมโลกนี้เป็นสัตบุรุษ ถ้าเราจะกินเท้าเธอเสีย ศีรษะของเราต้องแตกออกเป็นเจ็ดเสียง หรือแผ่นดินอาจจะแยกออก และสูบเราไปสู่มหานรกเป็นแน่ เพราะพระองค์เป็นผู้หนักในธรรม รักธรรมะยิ่งชีวิต สละชีวิตเพื่อรักษาธรรม ทั้งที่ยังมีคนจำนวนมาก ยอมละทิ้งธรรมเพื่อรักษาชีวิต สัตบุรุษนี้ช่างองอาจ กล้าหาญยิ่งนัก ว่าแล้วก็บอกความในใจให้พระโพธิสัตว์ทราบว่า คนที่มีสติดีอยู่ ย่อมไม่กล้ากินยาพิษ ไม่กล้าจับอสรพิษที่มีฤทธิ์รุ่งโรจน์ บุคคลใดกินคนที่กล่าวคำสัตย์เช่นกับพระองค์ ศีรษะจะตั้งแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงเป็นแน่ พระเจ้าสุตโสมทรงยืนยันหนักแน่นว่า เนื้อหนังมังสาของเราไม่มีพิษไม่มีภัย เมื่อท่านปรารถนาก็จงกินเถิด แต่โจรบริษัทก็ไม่กล้าเพราะคิดว่า พระเจ้าสุตโสมเป็นเสมือน ยาพิษร้ายแรง การกินพระองค์ก็เหมือนกลืนกินก้อนเหล็กแดงอันร้อนแรง บุคคลที่เป็นบัณฑิตในชมพูทวีปเหมือนพระเจ้าสุตโสม ไม่มีอีกแล้ว การที่พระองค์พ้นจากเงื้อมือจอมโจรโปริสาทอย่างเรา ได้สดับสตารหาคาถา ได้ทำสักการะแก่ธรรมกถึก และยังเอามัจจุราชติดหน้าผากกลับมาอีก พระสตารหาคาถา คงเป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพเป็นแน่ จิตใจของโพธิสัตว์เริ่มอ่อนโยนลง และเกิดความเคารพเลื่อมใสในธรรมมากขึ้น ได้ทูลอ้อนวอน ขอฟังธรรมจากพระโพธิสัตว์ว่า นรชน ได้ฟังธรรมย่อมรู้จักบุญและบาป ใจของข้าพเจ้า ได้ฟังพระคาถา คงจะยินดีในธรรมได้บ้าง เขาได้โปรดแสดงธรรมให้ข้าพเจ้าฟังได้เถิด หวังว่าธรรมะของพระองค์ จะเป็นเหมือนน้ำทิพย์ ชโลมหลั่งชำระล้าง จิตใจข้าพระองค์ให้พ้นจากมลทินได้บ้าง ส่วนว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร เราคงต้องมาติดตาม รับฟังในวันต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ลูกๆทุกคน หมั่นประพฤติธรรม ดำรงสัตย์ เมื่อตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ก็ทำให้เต็มที่จนกว่าจะสำเร็จ และตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกันให้ได้ ทุกคนนะจ๊ะ